ค่ะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะมาลบขอบตานะคะ ซึ่งสักมาแล้ว สิบห้า ปี นานมากๆ ข้างนี้จะ รู้สึกจางๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนข้างนี้นะคะ จะเห็นเยอะนิดนึง เพราะว่าสีกระจายแล้วก็ไม่ตรงเส้น เดี๋ยวช่างเจี๊ยบจะลบทายาชาก่อนนะคะ ยี่สิบ นาที แล้วก็เดี๋ยวลบเสร็จแล้วจะมาให้ดูกันนะคะว่าผลออกมาประมาณไหนนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้ทำการลบขอบตานะ ข้างนี้จะเสร็จไปประมาณสัก ยี่สิบ นาทีได้แล้ว ข้างนี้จะมีความลบของเก่านี่น้อยนิดนึงนะคะ จางนิดนึง แล้วก็จะเห็นรอยลบน้อยมากๆ แทบจะแบบ ดูแล้วแบบเสมอผิวเลย แล้วก็ดูสวยมากๆนะคะ ดูไม่ ไม่ ไม่เยอะไป แต่ข้างนี้ ข้างนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ จะมีแบบ มีเม็ดน้ำเหลืองไหลปกตินะคะ หลังการลบ แล้วก็หัวตาฝั่งนี้จะมีเนี่ยเยอะมาถึงชิด ชิดโคนข้างในนี้เลยนะคะ ช่างเจี๊ยบลบเยอะ ข้างนี้เลยจะมีอาการบวมนิดนึง แต่โดยรวมแล้วก็ออกมาดีนะคะ ดูแบบสวย แล้วก็ทำให้ดูแบบ ไม่ต้องมีใครมาสนใจเรื่องขอบตาที่มีรอยเกินมาอีกเหมือนแต่ก่อนที่ทนมาตั้ง สิบห้า ปีเนาะ วันนี้ช่างเจี๊ยบ ก็ทำได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลหลังรอบประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้าส่งรีวิวนะคะ โอเคค่ะ